เปิดโฉมหน้าลินจงภรรยาของแอ๊ด คาราบาว ที่หลายคนไม่เคยเห็น สวยมากๆ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเปิดโฉมหน้าลินจงโอภากุล ภรรยาคู่ขวัญของแอ๊ด คาราบาว ที่หลายคนไม่เคยเห็น เธอสวยมากๆ เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับแอ๊ด คาราบาว หรือยืนยงโอภากุล เป็นศิลปินเพลงเพื่อชีวิต นักร้องนำและหัวหน้าวงคาราบาว วงดนตรีเพื่อชีวิตที่มีชื่อเสียงของไทย ได้รับยกย่องให้เป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง นักร้องและนักประพันธ์เพลงไทยสากล ประจำปี 2556 แต่เมื่อไม่นานมานี้ ปิดตำนานวงคาราบาว โดยแอ๊ด คาราบาวประกาศยุบวง หลังจากคอนเสิร์ตครั้งสุดท้าย ในวันที่ 1 เมษายน 2567 ที่จะถึงนี้ แล้วจะเลิกวงในทันที โดยสาเหตุแอ๊ด คาราบาวประกาศยุบ เนื่องจากปัญหาสุขภาพของสมาชิกในวง และเชื่อว่าหลายคนอาจจะไม่ค่อยได้เห็นหน้าภรรยาของแอ๊ด คาราบาว โดยภรรยาของแอ๊ด คาราบาว คือลินจงโอภากุล และทั้งคู่ได้มีลูกด้วยกัน 3 คน นิชาโอภากุล ณัชชาโอภากุล และร้อยตำรวจโทวรมันโอภากุล และวันนี้เราจะพาไปเปิดโฉมหน้าของลินจง ภรรยาของแอ๊ด คาราบาว ที่หลายคนไม่เคยเห็น จะสวยขนาดไหนนั้น ตามไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ